อ่าคุณได้ถือการตลาดนะครับอ่ามาหนาลดเสียงเสียงเลยครับการตลาดนะครับต้องสือ้อพวกเจาได้จู้ด้วยคุณมึงยากมากม,ามึงตันคึงเพื่อแต่ว่าอุ้ยเดี๋ยวมาตัดดีกว่าเอีย่ย พิรันกันแบงค์บอยเจ้าเทวดทายเจริญบริจาคสร้างพระเจ้าใหญ่ชมพูคลหัวไร่บาทข้อเสียวัดบ้านทิฐานดูไร่บาทข้อไก่สอนบอยี่สิบห้าหกสิบเชิญหนึ่งนาทีครับหวดทองคำหัวทองคำครับขอบคุณท่านสอสอ,สอบนแก้วสมวงครับท่านสอสอบนแก้ว<ป>สมวงศ์ทานผูน,นของหัวทองคำขามาจุดจริงรางวัลครับ ไ่พร้อมค้นรลอมขึ้นสูงสูงลงจ่าจาทุเวลาได้หลายทำเวลาได้ยเยอะเยอะหัวทองคำทันสอสบุญแก้วสมมองให้ทุกง,งานจงโชคดีสามสอ่ป้าหายดู้อหัวท้องคำป้า มาดิมมามนวลคับแว่านกอกุญแจไเนี่นิ่มโน้นคือเพิ่นคักแล้วคือนจาของบอกไปรับเอาไหนแย่ว่าแย่ว่าอันกอดุญแจหลบหลับแดกเด็กหลังจากคันจาก W ลังดดเยร์แรับ พอายัมไปเยือนเลยนะัดสิพานบอลชัดเกิตลาดข้างครับหัดทองคำหัวทองคำนะครับกำลังลงุ้นะ ลอยคะแนนผ่านไปสำหรับหัวทองค่ำ าส,สามร้อยสี่สิบคะแนนสำหรับวัดทองคำนะครับอยู่ที่สนามบ้านกระจายวัดเจ้าสุทอน